สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สมพรไพ่ทาโร่นะคะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณมากมายทุกๆท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันและกันเรื่อยมานะคะ วันนี้เรามาดู random ของเขาคนนั้น ทำไมเขามีเอ่อทำไมคุณมีอิทธิพลต่อใจเขานะคะ เจจะทำ เป็นสองคลิปนะคะ เดี๋ยวจะยาวเกินไป ขอดูพลังงานเขา คนนั้น เป็น random นะคะ อาจจะไม่ตรงกับท่านใด อาจจะตรงกับท่านใด อย่าคำทำนายไปซีเรียสนะคะ เจขออนุญาตเป็นตัวแทนจับไพ่ให้นะคะ เขาคนนั้น เขาคนนั้นทำไมคุณมีอิทธิพลต่อใจเขา สบายดีกันทุกๆท่านนะคะเนาะ ดูแลสุขภาพทุกๆท่านนะคะ มา มาดูพร้อมๆกัน เขาคนนั้น Temperance ก็ออกมา เขาจะยอมเปิดเผยตัวตนของเขานะคะ เพราะเขา คุณมีอิทธิพลต่อเขามากนะคะ เขาฝันเขาจินตนาการถึงคุณมากนะคะ อ่ะทำไมเขาถึง ไม่สามารถลืมคุณได้ ไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้ คือพลังงานของเขาเฉพาะของเขานะคะ เพื่อนๆค่ะ คนที่คุณคิดถึง คนที่คุณคบคบกันอยู่นะคะ เขาคน ที่คุณ ที่เราถามถึงเขานะคะ ทำไมคุณมีอิทธิพลต่อใจเขามาก เพราะว่า คำตอบคือ เขาเขารักคุณนะคะ เขาไม่สามารถลืมคุณได้ ไม่สามารถ เขาเห็นคุณเป็นคนชัดเจน อ่า ตรงไปตรงมา กล้าได้กล้าเสียอย่างนี้นะคะ คือ พลังงานของเขานะคะ อดีตที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็น ใส่หน้ากากหาคุณเขาไม่เปิดเผยความจริงนะคะ คือไพ่ใส่หน้ากากมาออกมาเขาปิดซ่อนความเป็นเป็นตัวตนของเขาปิดซ่อนความรู้สึกเขา เขาไม่แสดงออกที่ผ่านมานะคะ แต่เขาช่างฝันช่างจินตนาการถึงแต่เรื่องคุณนะคะ เวลา เขาจินตนาการไปถึงแบบว่าถึงสิบแปดบวกแล้วก็ไปถึง อยู่ด้วยกันกับคุณนั่นนะคะเขาคุณมีอิทธิพลต่อเขาเพราะว่าคุณ คุณยืนยืนด้วยตัวเองยืนแบบว่ามีเสน่ห์มีเสน่ห์ดึงดูดอย่างนี้นะคะคือ คุณมีอิทธิพลต่อเขา เขามีหน้าที่การงานที่มีเอ่อ ค่อนข้างมีตำแหน่งนะคะการงานหน้าที่การงานเขานะคะเขามีลูกน้องบริวารด้วยนะคะแต่เขา ก็ เขาเอ่อลูกน้องบริวารคนรอบข้างเขาเขายอมเขาทุกทุกคนนะคะเชื่อฟังเขาเพราะเขามีอำนาจในการตัดสินใจแต่เชื่อไหมว่า เขาผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแยะมากมายเขาอาจจะเป็นเขาอาจจะเคยผ่านการแต่งงานผ่านมีผ่านการมีครอบครัวมาแล้วนะคะ เพราะว่าเขาเป็นถึงคิงนะคะ มีตำแหน่งหน้าที่การงานเป็นทั้งคิงทั้งเหรียญด้วยนะคะ คือ การงานเขาประสบการณ์อยู่แล้วนะคะเขามีเขาประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะคะ ช่วงที่ผ่านมาเขาขัดแย้งกับตัวเองเขาไม่สามารถทำไมเขาพยายามลืมคุณพยายามตัดคุณออกจาก ความรู้สึกตัดพยายาม พยายามที่จะลืมคุณแต่เขาไม่สามารถลืมได้นะคะสองครั้งสามครั้ง ทำไมคุณมีอิทธิพลต่อใจเขาทำไม ทั้งๆที่เขาไม่เคยแบบว่า เขาเคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้วนะคะ อ่าหรือผ่านการแต่งงานมาแล้วก็ได้นะคะคือนั่นแหละค่ะเขาชีวิตนี้เขาคิดว่าเขาจะอยู่คนเดียว เขามีความสุขมีหน้าที่การงานเพียบพร้อมทุกอย่างแล้วเขาติดเพื่อนแล้วก็ชอบเที่ยวอ่าอ่าปาร์ตี้กันอย่างนี้นะคะเวลาว่างเขานะคะเขาไม่อ่าเขา มีความสุขไป แต่ละอาทิตย์แต่ละวันไปนะคะ แต่หลักชีวิตเขานี้เขามาเป็นเป็นแบบนี้มาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ เขาสามารถ ช่วงที่ห่างหายกันไปเขาไปลองคบลองคุยกับ คนใหม่ๆ มากหน้าหลายตานะคะแต่ก็ไม่เหมือนคุณแต่เขาไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้ไม่สามารถตัดคุณได้เขาพยายามจะลืมคุณหลายๆครั้งเขาไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาลืมคุณไม่ได้ทำไมคุณมีอิทธิพลต่อเขาแบบนี้ ทั้งๆที่เขาไม่มีไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนนะคะทั้งๆที่แบบว่ามีแต่คน เอ่อเสนอเอ่อให้เขามีแต่คนวิ่งตามเขาอย่างนี้นะคะ คุณเอ่อ เขาชอบเอ่อเขาค่อนข้างจะมีอำนาจแล้วเขาชอบสั่งการให้คนนั้นคนนี้ทำตามเขานะคะแล้วเขาก็เขาเคยตัวนะคะคือว่าเขาค่อนข้างจะเอาแต่ใจว่า คนต้องอยู่ใต้อำนาจเขา คนต้อง ฟังคำสั่งเขาอย่างนี้น่ะแต่กับคุณ คุณต่อต้านเขาเขาอย่างอย่างนี้แหละค่ะเขาถึงแบบว่า คุณมีเสน่ห์มีแรงดึงดูดอย่างนี้นะคะเขาถึงไม่สามารถตัดคุณได้เพราะคุณมีเสน่ห์ดึงดูดเซ็กซี่สำหรับเขานะคะสวยหล่อเป็นผู้ชายก็หล่อ อ่าเขาก็ไม่เข้าใจตัวตนเขาเหมือนกันว่าเขาทำไมไม่สามารถลืมคุณได้ทั้งๆที่เขามีตัวตัวเลือกมากมาย เจ็ดดาบออกมาด้วยนะคะคือ เขาอยากปรับเปลี่ยน เข้าหาคุณนะคะ ให้ความยุติธรรมกับคุณเขาอยากอ่า อดีตที่ผ่านมาเขาเขาอาจจะ ชอบอิสระอยู่แล้วชอบสันโดษชีวิตนี้เขาไม่อยากจะมีคู่แล้วเขาเขาต้องการแค่เขากระนิกกระดิกนิ้วเขาก็มีคนเข้ามาหาเขาแล้วนะคะคือว่าเขาเคยตัวเขาทำอย่างนี้ถ้าถ้าสมมติว่าเขาทำแบบนี้ซ้ำๆมามา มา อ่า หลายๆครั้งเขาก็เลยเคยตัวคือว่าคนทุกคนก็ต้อง ยอมเขาทุกอย่างนะคะ แต่แต่เขาสะไม่สามารถสั่งคุณได้นะคะเพื่อนๆค่ะเพราะว่าคุณคุณแบบว่ามีมีที่ยืนของตนเอง นั่นแหละค่ะเขาถึงไม่ยอมปล่อยคุณนั่นแหละค่ะคุณเขาถึงเห็นคุณมีคุณค่า นั่นแหละค่ะเขาถึงยังไม่อยากจะ อ่า ให้คุณหลุดมือเขาไปได้นะคะเพราะคุณเป็นคนน่ารัก อยู่ใกล้แล้วมีความสุขคุณคุณเป็นตัวของตัวเองจิตใจดีเขาเขาเขาเพิ่งจะเข้าใจน่ะทำไมทุกคนถึงรอบข้างคุณถึงจะ ยอมรับรักคุณเมตตาคุณอย่างนี้นะคะ เขาถึงว่าเขาเข้าใจแล้วถึงเวลาเขาอยู่ใกล้คุณเขามีความสุขนะคะคุณแบบว่า ไม่ได้ ซ่อนเร้นอะไรเพราะความน่ารักของคุณความร่าเริง คุณออกมาจากข้างในอย่างนี้นะคะเขาเขาเขาเป็นคนฉลาดนะคะ นั่นแหละค่ะช่วงที่ห่างหายกันไปเขาอยากปรับเปลี่ยนนิสัยใจคอเขานะคะให้ความยุติธรรมให้เท่าเทียมกันนะคะ ถึง ให้น้ำร้อนกับน้ำเย็นเนี่ยให้คนละ balance กันนะคะให้เท่าเทียมกันนะคะ ไม่หย่อนไม่ตึงเกินไปให้แบบว่าเท่าเทียมกันนะคะนั่นแหละค่ะเขาถึงเขาไม่ยอมเสียคุณไปหรอกค่ะกลัวคนอื่นมาถ้าถ้าเขาปล่อยให้คุณหลุดมือไปเขาก็คงไม่มีความสุขในชีวิตนี้นะคะเขารู้เพิ่งรู้ว่าเขาเขาต้องการคุณนะคะ เพราะคุณไม่ใช่เอ่อ เขาคิดว่าคุณกับเขาไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณกับเขามาเจอกันอย่างนี้นะคะ ต้องชะตาฟ้าลิขิตหรือเบื้องบนจัดสรรให้คุณมาเจอกันอย่างนี้นะคะ เขา ตอนแรกๆเขาก็ไม่คิดว่าเขาจะรักคุณได้ขนาดนี้นะคะ เขาก็คิดว่าก็เหมือนกับคนทั่วๆไปผ่านมาแล้วก็ผ่านไปไม่เขาไม่คิดจะจริงใจกับใครหรอกค่ะเขาอยากเขามีอิสระ มีหน้าที่การงานต้องแบบว่ามี เขามีดีแล้วค่ะฐานะ ก็มั่นคงอย่างนี้นะคะ พอมาเจอกับคุณ ความรู้สึกที่เขาเคยมี ความรู้สึกที่เขาแบบว่าเขาจะ ชีวิตนี้เขามีความสุขเขาพอใจในในสิ่งที่ตนมีแล้วในในช่วงนี้นะคะ นั่นแหละค่ะแต่ ความคิดเขาเปลี่ยนไปเมื่อเมื่อเจอเพื่อนๆนะคะ เมื่อเจอคุณนะคะเขาเอ่อเปลี่ยนความคิด วาวาดแผนวาดอนาคตอยากครองคู่กับคุณ อย่างนี้นะคะคือว่า หลายๆครั้งเขาไม่อาจจะสามไม่อาจสามารถตัดคุณออกไปจาก ความรู้สึกเขานะคะ ความรู้สึกคุณกับเขา เขามีความรู้สึกผูกพันกับคุณ แล้วก็ต้องการคุณ ไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้นะคะบางบางบางคืนก็ฝันถึงแต่คุณซ้ำๆซากๆฝันแบบว่า เขาก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมต้องมาเจอเหตุการณ์อย่างนี้มาเจอแบบว่า เขาไม่ยอมคุณนะคะ โอ๊ยเขาไม่ยอมคนนะคะแต่เขายอมคุณได้นะคะ ไม่น่าเชื่อนะคะคุณมีอิทธิพลต่อใจเขาความรักถ้าเราถ้าเขารักใครสักคนเนี่ยค่ะเขาไม่คิดว่าคุณจะมีอิทธิพลคุณจะทำให้เขารักได้คุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดเขาให้เขามา อ่า อ่า อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณอย่างนี้นะคะนั่นแหละค่ะเขาถึงแบบว่าเขาเสียความเป็นตัวตนของเขาไปเลยในช่วงขณะหนึ่งทั้งๆที่เขาไม่เคย มีลูกน้องบริวารทั้งๆที่เขาไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเขาไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะถ้าปล่อยให้คุณหลุดมือไปคุณ เขาก็คงเสียดาย ในชีวิตนี้เขาคงจะไม่มีความสุขอีกแล้วนะเพราะว่าเขารักคุณนะคะเพราะว่า ความรู้สึกเขาต้องการคุณถึงว่าคุณ เขาเห็นคุณเป็นคนชัดเจนถ้าคุณบอกว่าถ้าไม่ถ้าคุณไม่พอใจคุณก็บอกตัดจบไปเลย คือ เมื่อก่อนเขาอาจจะเจ้าชู้นะคะ ช่วงที่คุยกับคุณเขาอาจจะ เดี๋ยวเก๋จะดูพลังงานของคุณอีกคลิปต่อไปนะคะ เพราะว่าเฉพาะพลังงานของเขานะคะ วันนี้นะ คลิปนี้นะคะ คือ คุณบอกเลิกเขาตัดจบเขาไปสองสามครั้งนะคะ แต่เขาไม่รู้หรอกว่าคุณอยู่ได้ด้วยตนเองแล้วนะคือคุณคุณจะไม่ เอ่อ เขาคิดว่าคุณทำไมไม่ยอมเขาไม่เชื่อฟังเขาไม่ไม่ทำตามที่เขาต้องการอย่างนี้นะคะ คือเขาบอกทำอะไรคุณบางทีบางครั้ง คุณก็ไม่ทำที่ที่เหมือนไม่เหมือนกับคนอื่นๆทำตามเขาทุกอย่างอย่างนี้แหละค่ะเขาเห็นว่าความแตกต่างคุณกับเอ่อ เขาเหล่านั้นที่เขาเคยผ่านมาในชีวิตนะคะทำตามเขาทุกอย่างไม่ว่าเรื่องเรื่องสิบแปดบวกอย่างนี้ก็ได้นะคะเขาชอบหลั่นล้าชอบเอ่อ เขาเป็นเอ่อที่ต้องการของตลาดอยู่แล้วนะคะ มีแต่คนอยากเข้ามาแบบด้วยผลประโยชน์เพื่อหวังหน้าที่การงานให้เขาช่วยด้วยหน้าที่การงานด้วยให้เขาผลักดันอ่า อ่าชีวิตเขาเหล่านั้นให้ดีขึ้นไปนะคะเขาช่วยนะคะเขาเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาคนรอบข้างเขาถึงยอมรับเขาคนรอบข้างก็รักเขานะคะนั่นแหละค่ะถึงแบบว่าคุณเป็นคน <coughs> ไม่ยอมเขานะคะเขาก็เลยแบบว่า แล้วก็ความรู้สึกดีๆเขามีต่อคุณ บางบางบางพลังงานก็อาจจะเคยคุยกันแล้วนะคะว่า คุณเป็นคนชัดเจนแบบว่าไม่ ทำตาม คำสั่งของใครคือว่าคุณเป็นตัวของตนเองก็ได้นะคะเขาชอบแบบนี้แหละค่ะเพราะว่าคุณยืนหยัดด้วยตนเอง เอ่อมี คุณจะมีเป้าหมายของตนเองนะคะไม่ได้คุณเขาคิดว่าคุณจะไม่ต้องการความรักนั่นนะคะคุณเข้าถึงยากแล้วคุณเปิดใจยากด้วยนะเขาคิดนะคะคือมีแต่ดาบคือ <coughs> เขาค่อนข้างจะเปิดใจยากเหมือนกันนะคะเป็นพ่อไม้แม่ไม้อย่างที่เก๋บอกนั่นแหละค่ะแต่พอมาเจอคุณเจอคุณชีวิตเขาความรู้สึกเขาเปลี่ยนไปเมื่อเจอคุณนะคะ ทั้งๆที่เขาไม่เคยเป็นแบบนี้มานานแล้วชีวิตนี้เขาคิดว่าเขาจะอยู่คนเดียวครองโสดคนเดียว เอ่อหลั่นล้าไป คนเข้าเข้าออกออกของเขามากมายเยอะแยะมากมายนะคะแต่ก็ไม่เหมือนคุณนะคะ <coughs> นั่นแหละค่ะเขาคุณมีอิทธิพลต่อเขามากนะคะคลิปนี้นะคะเขาไม่สามารถลืมคุณได้ตัดคุณได้ ช่วงนี้นะคะเขา ที่ห่างหายกันไปไม่ได้ติดต่อเวลาไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันนะคะ เขาจะเอาชนะใจคุณให้ได้นะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่เปิดใจยาก เขาคิดว่านะคะ คุณแบบว่าอยู่ได้ด้วยตนเองไม่สนไม่ไม่แคร์แบบว่าความรัก เขาไม่รู้หรอกว่าความเดี๋ยวเจ๋จะไปเปิดความรู้สึกคุณอยู่ นั่นแหละเขาเห็นคุณเป็นคุณมีอิทธิพล คุณได้หัวใจเขาไปหมดแล้วนะคะ เขาเขาขาดคุณไม่ได้หรอกค่ะ ชาตินี้นะคะ เขาต้องการคุณ เขาต้องการให้คุณมาอยู่เคียงข้าง คู่กับเขาอยู่กินด้วยกันกับเขานะคะ อาจจะถึงมั่นหมายได้แต่งงานกันนะคะ ถ้าคบกันไปนะคะ เพราะว่าเขาวางเขาวาดแผนอนาคตช่างฝันอยู่แล้วนะคะ กับคุณนะคะ ว่า อยากทำอะไรให้ถูกต้อง กับคุณนะคะ คุณก็มีหน้ามีตา คนก็นับหน้าถือตาคุณเหมือนกัน แล้วก็เขาก็ จะทำอะไรให้มันถูกต้องนะคะ เขาคิดแล้วนะคะ เขาไม่ไม่อาจจะเสียคุณไปได้นะคะ เขาไม่เอ่อไม่ต้องการให้คุณหลุดมือจากเขาไปนะคะ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อจะเอาชนะใจคุณนะคะ คุณ คุณก็ใจดีกับเขานะคะ ถึงคุณถึงคุณบอกเลิกเขากี่ครั้ง เขาก็กลับมาง้อขอคืนดี ครั้งทั้งที่เขาไม่เคยง้อใครก่อน มีแต่คนง้อเขาวิ่งตามเขา เขารอคุณเมื่อก่อน ข้อความแต่คุณไม่ไม่ได้ไปวิ่งตามเขาไงคะ เขาถึงได้กลับมา เขายอมลดอีโก้ เขามีอีโก้มากนะคะ แต่เขายอมคุณได้นะคะ ยอมลดอีโก้ ยอมง้อคุณนะคะ ไม่ว่ากี่ครั้งกี่หนนะคะ เขาเสียตัวตนไปนะคะ เพราะว่ามีคุณมีเสน่ห์มีแรงดึงดูดต่อเขานะคะ ต่อจิตใจเขามีอิทธิพลต่อใจเขามากนะคะ นั่นแหละค่ะ ขอให้พบเจอแต่ความดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยกันทุกท่านค่ะ บ๊ายบายค่ะ